สัมผัสความแตกต่างและล้ำหน้าที่สุดในโลกกับสุนทรียภาพของการออกแบบที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Red Dot Design Award สองพันเก้า จากประเทศเยอรมนี Nirvana อ่างอาบน้ำที่ออกแบบตามหลัก Ergonomic Design ให้มีลักษณะนอนราบทำให้ทุกสรีระของร่างกายได้ผ่อนคลายถึงขีดสุด โดดเด่นด้วยรูปแบบ Slim Design ที่สามารถลดการใช้น้ำจากอ่างทั่วไปได้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยน้ำเพียง แปดสิบ ลิตร สรรสร้างบรรยากาศที่อบล้อมด้วยแสงดาวระยิบระยับในห้วงจักรวาลโดยระบบไฟ Galaxy Color สามร้อยหกสิบ ดวงที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวอ่างไอคริลิก สามารถเปลี่ยนสีของแสงได้ตามต้องการ ผ่านระบบสัมผัส iWave เพียงแค่มือโบกผ่าน Automatic Hand Shower หัวฝักบัวอัจฉริยะ เพิ่มความสวยงามของอ่าง Nirvana ด้วยการซ่อนไว้ภายใต้ผิว เพียงโบกมือผ่านสัญลักษณ์ ก็พร้อมเผยตัวเพื่อรองรับการใช้งาน Temperature Slide Control ระบบควบคุมอุณหภูมิและปริมาณน้ำ โดยสั่งงานผ่านปลายนิ้วสัมผัส และแสดงผลผ่านสีของแสงที่ซ่อนอยู่บนผิวอ่างอาบน้ำ และนวัตกรรมล่าสุด Auto Water Volume Display ที่สามารถแสดงปริมาณน้ำในอ่างขณะเปิดน้ำลงอ่าง ทำให้ทราบถึงการใช้น้ำในแต่ละครั้ง